สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับพี่น้องครับ <coughs> แล้วก็ผู้ที่นะครับ เพิ่งเข้ามาเห็นที่ผมเฮ็ดคลิปเนาะ ส่วนใหญ่พี่น้องครับก็จะเป็นการพูดจาเว้าในส่วนของเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะ อัปเดต ในส่วนของในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลักๆก็คือพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะฮะ <coughs> คลิปนี้ครับ คลิปนี้ สองประเด็นนะครับ สองประเด็น สองเรื่องราว ประเด็นแรกครับ เกี่ยวกับหนังเนาะ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่บอสโจลาวสิสร้างนะครับ มาอีกแล้วครับ ประโยคแนวนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ผมโพสต์ไป พี่น้องครับ <coughs> ผมโพสต์ประโยคนึงขึ้นเนาะ ในฐานะที่เฮาเฝ้ารอแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าเฮาเป็น FC เฮาก็อยากให้วงที่เฮาฮักนะครับ ศิลปินที่เฮาเป็น FC เพิ่นนะฮะ เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ไปยืนบนจุดที่สง่างามเนาะนะครับ มีบ้านหลังงามๆอยู่ นั่นก็คือบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับ ผมโพสต์ว่า ผมโพสต์ตอนตี 1 9 นาที ผมโพสต์ว่า ผมว่ากว่าหนังจะฉาย FC รอเหมาโรงภาพยนตร์ไม่ใช่น้อยแล้วนะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับ เป็น FC ที่มีคุณภาพ ถ้าเบิ่ง ถ้าบ่เชื่อผมนะครับ ถามว่าเป็นหยังผมถึงคิดประโยคนี้ขึ้นมานะครับ ผมเบิ่งจากพลังของ FC แฟนคลับนะครับ พลังของ FC แฟนคลับ ยิ่งโดยเฉพาะพลังของ FC แฟนคลับอีหล่านะครับ พลังของ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ มันบ่แม่นแค่ผมเบิ่งไง แค่ตัวผม มันยังเกิดกับผมเลย ใช่ไหม เช่นนะครับ คิดนะครับ ย้ำว่านี่มันก็คือความเชื่อส่วนบุคคล ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าบางคนมันก็บ่เชื่อนะครับ เพียงแต่เฮาคิดขึ้นมาว่า โอ้ ให้ได้นั่นได้นี่เด้อ หล่าเด้อ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อิหยังต่างๆ นะครับ แม่นบ่ล่ะ บางคน คือจิตใจดีอะไรดีๆ มันก็จะเข้ามาไง ทุกคน บัดนี้คำที่เฮาอธิษฐานนี่เฮาคิดนะครับ คิดพ้ออีหล่าเนี่ยนะครับ บางคนก็เว้าหา บางคนก็คิดพ้อว่า ถ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้ว สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้อีหล่านะครับ คือเมื่อวานเห็นบ่ พี่คนหนึ่งนะครับ เพิ่นสอบได้นายร้อยนะ เพิ่นก็ตั้งจิตคำอธิษฐานนะครับ ก็เป็นความเชื่อของลาวนะครับ พอลาวได้อีหลี ลาวก็เอามาลัยน้ำใจมาให้อีหล่านะครับ นั่นมันคือเป็นพลังบวก มันคือเราคิดในสิ่งที่ดีนะครับ และสิ่งดีๆก็ตามมา แล้วก็มันก็ไม่ผิดที่นะครับ ลาวก็จะนำสิ่งดีๆนะครับ ตอบแทนกับการที่เราอธิษฐานไว้ การที่เราคิดไว้ ไม่ผิดเลย เหมือนเฮา เหมือนหลายคนหลายท่านนะครับ บัดนี้มันบ่แม่นแค่พี่คนนี้เด้ ก่อนหน้านี้ผู้ใดแต่ผู้ใดแน่ครับ ถืกฮอดรางวัลที่ 1 แม่นบ่ครับ จนได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีมาแล้ว แม่นบ่ เอา ถูกรางวัลที่ 1 เพราะอะไรครับตอนนั้นครับ เพราะอีหล่าบ่ เพิ่นก็อธิษฐาน เพิ่นก็จังซี่แหละครับ ก็เลยว่าสิจ้างสาว จนได้จ้างสาวน้อย เอา ตอนนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ มันก็มาเกิดขึ้นแล้ว สาวน้อยวงเท่าไหร่ครับ 300,000 อัพนะครับ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วผมนำมาพูดไง แล้วทีนี้ผมพูดแบบนี้มันไกลเกินเอื้อมหน่อย มันไม่ไกลเลยนะครับ เหมาโรงภาพยนตร์ ผมถามบอสโจมาแหละครับ ผมว่าบอสโจประมาณเท่าไหร่ครับ 30,000 นะครับ หนึ่งรอบอะ หนึ่งรอบฉายอะ ลาวว่า 30,000 ครับ นะ แล้วมันไกลไหม ไกลเกินเอื้อมไหม ไม่ไกลเลยนะ บางคนเนี่ย ร่วมกัน เหมาไปเลยพี่น้องเฮา เอฟซี ฟิง แม่นบ่ล่ะ เอาก็ลองผมถืกเบิ่งแหน่ เอา <coughs> บ่ต้องถืกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ 30,000 แหม เหมาให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ตั๊ว เหมาเป็นกำลังใจให้เขาเจ้าก็ได้ตั๊ว แม่นบ่ครับ มันถือเป็นการเชิดชูองค์กรที่เฮาฮักไหม เชิดชูศิลปินไหม <coughs> มาที่นี่บอสโจลาวแชร์ไป ก็ผมสิได้มาเว้าเนี่ย ก็มีคอมเมนต์ว่า ออกตัวแรงเกินไป อย่าออกตัวแรงเกินไป หม่องใดนะครับ ผมก็ยังบ่เข้าใจเลยคำว่าออกตัวแรงเกินไปไงนะครับ ผมบอกได้นี่ว่าออกตัวแรงเกินไปมันแนวใด อย่าเพิ่งออกตัวแรงครับ ผมก็เลยว่าแนวใด ที่แรกว่าออก ที่บอกว่าออกตัวแรงน่ะ มันคืออีหยังไหม <coughs> อีหลีครับ จริงๆ นะ มันไม่ใช่การออกตัวแรงนะ อันนี้คือผมประมวลภาพที่มันเกิดขึ้นจริงๆ อ่ะ แล้วคนเขาทำมาจริงๆ อ่ะ แล้วมันผ่านจุดนั้นมาจริงๆ เอาลองอธิษฐาน ลองอธิษฐานมาปึ๊บสิล่ะ ถ้าผมถืกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ผมสิเหมาโรงให้พี่น้องเลย หนังแล้วเนี่ยเหมาโรงภาพยนตร์ให้เลย กี่รอบว่าไป แม่นบ่ล่ะ เอ้า แล้วมันออกตัวแรงตรงไหนอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่า หนังเรื่องนี้สุดยอดแน่นอน ผมไม่ได้บอก ผมบอกว่าคนตั้งหน้าตั้งตารอ อีหลีก็ลองเป็นคือผมว่าที่แหละ ก็มันจริงไง มันไม่ใช่การออกตัวแรงครับ นะครับ มันคือสิ่งที่เราคาดหมายได้ว่าก็เหมือนเมื่อวาน เห็นบ่ บอสโจลาวบอกว่า โทรหาหมู่เว้ากันนะครับ สิชวนท่าน ชวนพ่อสุทินก็ว่าสิมาเบิ่งหนัง ถ้าระดับรัฐมนตรีมาดูนะครับ แม่นบ่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เพิ่นมาเห็นระดับผู้บริหารประเทศ ระดับคณะผู้บริหารประเทศระดับรัฐบาลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ย ถ้าไปถึงหูระดับกระทรวงวัฒนธรรมและภาพยนตร์เนี้ย ได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงวัฒนธรรม เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่โก้ปานห่านนี่บ่ หมู่เจ้าว่า แม่นบ่ล่ะ แล้วภาพยนตร์นี้ได้นำไปฉายเพื่อที่จะให้คนทั้งโลกได้รู้ถึงวัฒนธรรมของทางภาคอีสาน การผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คือ โจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้บริหารคณะหมอลำเพลิน ถ้วยพระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำแสดงโดย บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง ว่าซั่น ว่าเจ้าสิเบิด โอ้ย นะครับ เบิดเทอเลอร์พุ้นแล้ว ถ้าแม่นว่าเป็น FC เนาะ ออกตัวแรงตรงไหน ก็นี่คือความจริงไง เฮาเอาความจริงมาเว้ากันไหม เฮาคิดไปในทางที่ดีเนาะ และมันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ ก็เหมือนกันที่เราไปซื้อลอตเตอรี่ เราเพื่ออะไร หวังถูกรางวัลไหม มันก็หวังและมีโอกาสไหม มีนะครับ แต่จะมากจะน้อยมันก็อยู่ที่ อย่างว่านะครับ มันอยู่ที่ดวง อยู่ที่อะไรต่างๆ แต่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดวงอย่างเดียว มันอยู่ที่เราสร้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้มันอยู่ที่คนสร้าง อยู่ที่หัว อยู่ที่คนสร้างนะครับ หลัก 10 ล้าน ก็ทำไมอ่ะ ก็มีกำลังสร้าง แต่ทีเนี้ยงานมันจะออกมายังไงเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่คนสร้างนะครับ มันไม่ใช่แค่เพียงว่า อาศัยดวง อาศัยโชคชะตา มันไม่ใช่ ทีนี้มันคือการลงมือทำโดยแท้นะครับ โดยความคิดนะครับ คือบอสโจลาวคิดออกมา ใช่ไหมล่ะ เรามาเฮ็ดนะ การขีดเขียนมันก็ย่อมเป็นลายลักษณ์อักษร ถูกต้องไหม อันนี้คือเปรียบเทียบให้ชัดนะครับ ความคิดเฉยๆ มันไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันบ่สามารถสิเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ นี่เราจะลงมือเฮ็ดนะครับ คือการย่างมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้า ย่างถอยหลังมันก็ต้องถอยหลัง ย่างไปข้างหน้ามันก็คือการย่างไปข้างหน้า แต่ว่าถ้าเฮาหวังว่า คิดอย่างเดียวอะ ดวงอย่างเงี้ย คำว่าดวงเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะ มันอยู่ที่ความฟลุก แต่นี่มันไม่ใช่ความฟลุก ฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่การออกตัวแรง ผมฟันเลย เห็นบ่ เว้าเรื่อง เว้าจังซี่เนี่ย พี่น้องก็พอจะเห็นภาพได้ชัด มันไม่ใช่การออกตัวแรงนะครับ ถ้าเบิ่งโลดนะนะครับ เฮาก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วแหม อย่าออกตัวแรง ออกตัวแรงแนวใดวะ งงคือกัน แล้วที่นี่ เรื่องที่สอง เปิดหัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เปิดหัวขึ้นมาอีกแล้ว บอสโจนะครับ ตื่นขึ้นใส่เลยครับ โพสต์ ภาพยนตร์ที่ผมจะสร้างขาดไม่ได้ที่จะร่วมสร้างสีสัน ขอบคุณประธานห้างและปอบดำ นี่นะครับ น้องชายประธานห้างนะครับ ปอบดำ และมีอีกหลายหลายคนที่ทยอยเปิดตัวเรื่อยๆ ยิ่งใหญ่ครับ สาวน้อยเพชรแพง โดยโจ ยมนินทร์ อำนวยการสร้างภาพยนตร์ แฟนๆ รอสนับสนุนเปิดกล้องเดือนนะครับ เปิดกล้องนะ พฤษภาคมปีนี้นะครับ เดือนฮื้อนี่นะครับ ฉายทั่วโลกเดือนพฤศจิกายนนี่นะครับ นี่ก็เอิ้นพันธมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ สร้างสรรค์ความเฮฮานะครับ ตบมุกกันแน่ โหดแน่ ผมเว้าเมื่อวานไว้ ผมเว้าจั่งใดพี่น้องครับ ผมว่าท่านประธานห้างนี่ พี่ประธานห้างเนี่ยนะครับ ผมมักการวางมุกยิงมุกลาวนะครับ และกับทีมลาว อย่าลืมว่าประธานห้างนี่นะครับ ได้โล่นะครับ ของทาง YouTube นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ ลาวเป็นครีเอเตอร์ที่ได้โล่ YouTube จากทาง YouTube เลยครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ ฉะนั้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สายยูทูบเบอร์ฮู้จักลาวเพราะคลิปอะไร ลาวเกิดเลย ของ YouTube คลิปช็อตที่ลาวไปนั่งอันอยู่ในอันรถกระบะ อยู่ในกระบะ แล้วเล่นไอ้ เล่นคลิปกันนะ ตบคลิปกันนะ ทำคลิปกันนะ นะครับ นั่นแหละครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นะครับ ฉะนั้นทุกคนมีค่าของตัวเองนะครับ ทุกคนมีดีของตัวเอง แล้วนำสิ่งดีๆ มารวมกันมันจะเป็นอะไรครับ ซุปเปอร์ดี <laughs> นะครับ ขอให้มันมาตุ้มมาโฮมกันนะฮะ พี่น้องครับ กับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ แล้วก็พึบเต็มที่เลยนี่ กับเพลงผีแม่นอีก 4 มื้อนี่นะครับ เมื่อยคักมักเมียเขาเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวก็มาทัวร์ทาง กทม. อู้ งานผีแม่นชุกนะครับ ตอนเนี้ยจะเข้าไปหาสงกรานต์ สำหรับช่วงสงกรานต์ท่านใดนะครับ สนใจผีแม่นไปเสดิร์ดนะครับ โทรไปหาสอนนุชได้เลยนะครับ แล้วก็ <coughs> กลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ก็ยังมีคือเก่านะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจคือเก่านั่นล่ะนะครับ เป็นรายวันหรือว่าสิเหมาก็เบิ่งย้อนหลังได้ ยังได้เบิดนะครับ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสะดวก ถือเป็นการสนับสนุนกันนะครับ ที่แน่ๆ ก็นี่แหละนะครับ สิ่งที่พี่น้องตั้งหน้าตั้งตารอคอย รอรับชมรับฟังนะครับ ความคืบหน้าต่อไป ขอบคุณทุกการรับชมครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ ย้ำครับ ไม่ใช่การออกตัวแรง